And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับอาจจะไม่ได้เช้าแล้วนะครับเที่ยงแล้วนะครับผมจริงๆว่าจะทบยอดรวบยอดพูดเรื่องผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนนี้เนี่ยไปในคลิปเช้าวันจันทร์ที่สดใสในวันพรุ่งนี้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะค่อยๆเบาไปนะครับก็ขออนุญาตทำคลิปวันนี้เลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะสักทีหนึ่งนะครับผมแต่เป็นการชัยชนะที่ไม่น่าจะยากแต่กลายเป็นยากเฉยเลยนะครับผมโรเบิร์ตซานเชสนะครับผมประตูของเชลซีโดนใบแดงตั้งแต่ ห้า นาทีแรกนะครับผมเปิดเกมมาผมเอ่อเริ่มดูตอนนาทีที่สิบนะครับผมเพราะตั้งเวลาไว้ก็มาดูช้าไปนิดนึงมาดูเริ่มนาทีที่สิบเอาเฮ้ยเชลซีเหลือสิบตัวโดนใบแดงไปตัวหนึ่งสบายเลยครับทีนี้หวานเจี๊ยบเลยเปล่าและยิ่งโบโน่ยิงเข้าไปหวานเจี๊ยบเลย น่าจะต้องเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่แมนยูจะต้องเก็บคว้าชัยสามแต้มในบ้านตัวเองด้วยความเรียบง่ายสบายใจไม่ต้องเครียดกันสักหนึ่งแมตช์นะครับแต่แมนยูควรจะต้องรักษาความได้เปรียบตรงนั้นกลายเป็นคาเซมิโร่ไปโดนใบแดงไปทอบอหนึ่งตามซานเชสไปหนึ่งคนนะครับทำให้เชลซีมีฮึดที่แบบนี้นะครับถึงแม้จะนำไปสองลูกนะครับผมแต่ก็โดนตีตื้นมาลูกหนึ่งนะครับผมจากเทเวอร์ชาโลบาในช่วงท้ายเกมลูกมงอีกแล้วลูก set piece อีกแล้วครับผมเสียประตูจากลูกมงเปลี่ยนแฮร์รี่แม็กควายออกปุ๊บได้เรื่องเลยเสียลูกมงเลยนะครับอ่ะแต่อย่างไรก็ตามครับก็ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับมันน่าจะง่ายแต่กลายเป็นว่าต้องให้แฟนแฟนที่เชียร์แมนยูดีเขาเครียดกันนะพี่เจ๋งนะ <laughs> เรากลับมาในเกมนิดนึงครับผมกลับมาในเกมถ้าพูดถึงแมนยูแบบนี้แน่นอนฮะเราก็ต้องเข้ามาสู่เส้นทางการเดินทางของไอดีเกลือแมนยู อ่าคลิปวันนี้นะครับผมไม่รู้จะทำอะไรดีคิดไปคิดมาเอ๊ะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างทีมในฝันนะครับผมเราจะสวมบทบาทเป็นรูเบน Amorim ครับผมสร้างทีมแมนยูชุดปัจจุบันให้คว้าแชมป์ <laughs> บวก <laughs> บวก <laughs> อ่ะคือถ้าเป็นไอดีนี้ผมก็จะเน้นตัวแมนยูเน้นคอนเทนต์แมนยูนะครับผมก็จะมีพวกเอ่ออีปึง epic นะครับผมโชว์ทงเชอร์ไทม์แล้วก็จะมีพวกนักเตะอ่าอดีตที่เคยเล่นให้กับแมนยูหรือในอนาคตอะไรเงี้ยนะ <laughs> แต่เป็นว่าเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะลองจัดทีมกันใหม่นะครับผมเพื่อเพื่อสานฝันนะครับผมแมนยูชุดปัจจุบันนะครับเนี่ยมีทั้งแมนยู Legend แมนยู Reunion นะครับผมแมนยูยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสร้างใหม่นะครับผมก็จะเป็นแมนยูชุดปัจจุบันไปเลยนะครับผม current แมนยูนะครับผมเออคือถ้ามีนักเตะคนไหนย้ายเข้าย้ายออกเราก็จะเน้นสร้างทีมที่เป็นแมนยูชุดปัจจุบันเท่านั้นนะครับผมนี่ใช้ line up นี้เลยนะครับผมรวมถึงโค้ชด้วยนะครับรวมถึงแผนการเล่นด้วยเราจะเอ่อเล่นเป็นรูเบน Amorim แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นี่เอาอันใหม่นี้นะครับโจมตีจากด้านข้างนะครับผมเออเดี๋ยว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  นี่เอาไวนะครับผมแล้วเราก็จัดแผนตาม Amorim เลยนะครับวิธีการมันยังทำได้อยู่ไหมเนาะกดไปที่เราเลือกที่โลโก้แมนยูใช่ปะเออแล้วก็เปลี่ยนแผนการเล่นนะครับแล้วก็กดที่ค่าเริ่มต้นนะครับปุ๊บมันยังใช้ได้อยู่ไหมเนาะอ่ะยังใช้ได้อยู่นะครับมันก็จะเป็นแผนชุดปัจจุบันของโค้ชคนนั้นๆนะครับเราไม่ต้องมากดเองให้เมื่อยนะครับผมก็กดแบบค่าเริ่มต้นไปเลยหรือว่า default นะครับเปลี่ยนแผนการเล่นตรงนี้แล้วก็ค่าเริ่มต้นนะเผื่อใครจะทำตามนะครับผมปุ๊บนะฮะไม่ได้หมายความว่าปรัชญาของ Amorim มันดีเลิศนะ <laughs> หมายถึงโค้ชคนอื่นด้วยเช่นกันคุณสามารถทำวิธีนี้ได้เหมือนกันถ้าเกิดขี้เกียจปรับเองนะครับผมก็จะเป็นแผนปัจจุบันของโค้ชคนนั้นๆนะครับซึ่งมันจะเป็น สาม สี่ สาม นะครับหลังสามท้าสวรรค์ <laughs> หลังสามท้าสวรรค์ เซนเตอร์สามคนแล้วจะเอาเป็นนักเตะชุดปัจจุบันทั้งหมดนะครับผมถ้าตัวไหนที่ยังไม่มีเราก็จะไปซื้อการ์ด standard มาก่อนนะครับผมอ่ะเซนเตอร์สามคนนะครับมัตไทเดลิกแฮร์รี่แม็กควายนะครับผมแล้วก็จริงๆจะมีลุคชอด้วยนะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ลุคชอทำผลงานได้ดีนะเราเอาภาพขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมลุคชอทำผลงานได้ดีนะครับแต่ว่าเรตติ้งในบางสื่อเนี่ยมันอาจจะต่างกันนะครับผมเอ่อสื่อนี้จะให้บูโน่แฟร์นันเดสจะเป็นเอ่อ man of the match นะครับผมแต่ผมไม่อยากให้เป็นเลยอ่ะไม่อยากให้บูโน่มาเป็นการ์ดเขียว <laughs> อยากให้เป็นคนอื่นบ้างอ่ะ <laughs> เอ็มบัวโมจริงๆเล่นดีนะแต่ทำไมให้เรตติ้ง หกจุดสี่ วะลุคชอ เจ็ดจุดสี่ นะคือถ้าไม่เอาบูโน่คุณคิดว่าใครอะครับที่จะเป็นการ์ดเขียวเดี๋ยวค่อยๆพูดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะจัดทีมตามนี้เลยแล้วกันนะครับเออลุคชอและล่าสุดนะครับลุคชอเนี่ยเราได้มาจากกิจกรรมไอ้นี่เลยกิจกรรมอะไรนะที่เราไปตอบคำถาม quiz อะคำถามสั้นนะครับผมที่จะมีหูฟังเม็ดเกลือแร่เม็ดฟู่อะเนี่ยเออเนี่ยถ้าใครตอบถูกก็จะได้ลุคชอมาแล้วตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะเผื่อใครไม่ได้สังเกตนะครับผมเขาแจกแล้วนะตอนแรกว่าจะแจกสิ้นเดือนปลายเดือนแต่ตอนนี้คือให้มาเลยนะครับได้มาแล้วตั้งแต่วันพฤหัสบดีนะครับพอดีเลยเข้าทางเลยนะครับเราก็เอามาใส่ทีมเลยนะครับผมไปก่อนบ๊ายบายไอ้กานาโช <laughs> กานาโชทำท่าจะได้ลงนะเมื่อคืนเนี่ยสุดท้ายไม่ได้ลงฮะ <laughs> โค้ชเปลี่ยนเปลี่ยนใจเปลี่ยนแท็กติกไปมานะครับผมแม่แต่ก็อยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นปฏิกิริยาว่าเออเวลามาเอ่อมาปะทะกับเพื่อนอดีตเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่อะไรเงี้ยนะมันจะจะจะเป็นยังไงนะแต่ก็คือมืออาชีพอ่ะเขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วล่ะนะนักฟุตบอลระดับนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามต้องเป็นมืออาชีพอยู่แล้วล่ะ <laughs> หัวเราะอะไรนะมันก็ต้องแสดงออกเต็มที่อยู่แล้วเนาะเราย้ายงานย้ายบ้านใหม่มันก็ต้องเข้าข้างบ้านใหม่อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับอ่ะไม่เป็นไรเราเอากานาโชออกไปนะครับผมเราเอาลุคชอมาแทนตรงนี้นะครับผมปุ๊บดาโลรู้สึกจะเจ็บอยู่นะตอนนี้นะครับแต่ว่าร่างนี้เนี่ยจะเป็นร่างแบ็คเฉยเลยว่ะถ้าเป็นร่างแบ็คเราอาจจะต้องเป็นการเพิ่มตำแหน่งนะครับจริงๆเอาเลนิโยโรเนี่ยมาเล่นเป็นเซนเตอร์เซนเตอร์สามคนคู่กันก็ดีนะเอาลุคชอเป็นตัวสำรองแต่ไม่เป็นไรเราจะจัดชุดตัวจริงตามเมื่อคืนนี้เลยนะครับผมเออแบบนี้ดีกว่านะจัดตามเมื่อคืนนี้ก่อนนะครับผมเราก็เป็นแนวทรงปัจจุบันเลย Amorim ใช้ยังไงเราใช้อย่างนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าลุคชอร่างนี้อาจจะต้องไปเพิ่มตำแหน่งนิดนึงนะครับผมอ่ะเพิ่มตำแหน่งเซนเตอร์ให้น้องหน่อยดิอ้าวทีเดียวได้เลยปึ้งเข้าไปโอ้โหเก้าสิบหกเองเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาตามชีวิตจริงเลยจะเก่งไม่เก่งเอาตามชีวิตจริงเลยครับกองกลางสองคนตัวจริงบูโน่ ฟาร์นันเดสกับคาเซมิโร่นะครับคาเซมิโร่มาโอเค จัดไปบูโน่บูโน่ผมมีร่างนี้อ่ะผมเอาเป็นร่างนี้แล้วกันนะครับยืนไปจริงๆมี สองสามร่างนะครับผมเอ่อเอ็มเบียโมเล่นดีนะจริงๆอยากให้เป็นการ์ดเขียวจังเลยนะครับเล่นหน้าต่ำตรงนี้นะเบิบเข้าไปโอเค วิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับผมแพทริกดอกูดอกูเราไม่จะไม่มีนะรู้สึกถ้าตัวไหนไม่มีเราจะไปซื้อการ์ด standard มาใส่นะครับเพื่อรอให้เขามีการ์ดพิเศษพอมีการ์ดพิเศษปุ๊บแล้วก็ไปไปตามไล่ล่ามาเสริมทัพเออเล่นแบบนี้ดีกว่าเนาะ ลองดูซิจะมีไหม ปึ๊บเจอบายินดีแล้วเออเอาบายินดีมาแทนโอนาน่าครับป้าบเข้าไปเอาชุดปัจจุบันเลยฮะเราจะมี line up หลาย line up นะสำหรับ ไอ ดี นี้ของผมนะครับผมอย่างที่บอกไปนะ line up นี้เราจะเป็นชุดปัจจุบันนะครับ อัพหรือยังวะทำไมมันได้เก้าสิบเอ็ดเองวะอัพด้วยเด็อัพแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะนี่คืออัพแล้วตันเก้าสิบเอ็ด <laughs> อ๋อมันมีการ์ด standard ไง เฮ้ยไม่น้อยจังวะ <laughs> เออเออไม่เป็นไรโอ้น้อยจังวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพทริกดอกูรู้สึกจะไม่มีว่ะเอาโยโรใส่ตัวสำรองไปก่อน เซิร์กซี่ครับอามัดอามัดยืนตรงนี้ปึ๊บโอ้โหแต่ร่างนี้เดี๋ยวนะมันมีร่างอื่นไม่ใช่เหรอคอบบี้เมนู ไม่มีแพทริกดอกูอ่ะเดี๋ยวไปซื้อเอาเมสันเมาส์ครับอ่าตัวไหนไม่ใช่จุดตัวปัจจุบันเอาออกไปก่อนเอริกเซนไปแล้วตัวนี้ใช่ใช่ไหม อ๋อมาร์ติเนสตัวเนี้ย <laughs> โอ้โหทรงผมการ์ด standard คุณดูรูปการ์ด standard ผมนึกว่าดาวรุ่งที่ไหนครับ <laughs> อันนี้คือลิซานโดมาร์ติเนสนะครับเนี่ย <laughs> ผมก็เอ๊ะใครวะนึกว่าดาวรุ่งตัวไหนวะ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายรูปมาทรงผมใหม่การ์ด standard <laughs> โอเคโอเคตัวเดียวกันมาร์ติเนสมาร์ติเนส แหม ทางขวาทางขวาเป็นมัสลวีนะครับนี่ตรงนี้ครับโอ้แต่ร่างนี้ยืนยืนสูงเป็นวิงแบ็กไม่ได้ว่ะเพิ่มตำแหน่งได้ไหมต้องได้สิโอเคเพิ่มตำแหน่งไปเถอะ จะไม่เราจะไม่เสียดายนะครับการ์ดไฮลงไฮไลท์เพิ่มหมดเลยครับ เราเป็นสีสันครับไอดีนี้ ซ้ายขวา ขวาขวา ขวาเว้ยขวาบอกว่าขวาเออโอเคนี่แล้วยังไงต่ออามัดอามัดต้องเพิ่มหน้าต่ำนะครับจริงๆร่างนี้มันเป็นปีกขวาสูงนะครับผมแต่ว่า ถ้าเราจะเพิ่มหน้าต่ำ item เพิ่ม skill ไม่น่าจะพอนะ คิดว่านะครับ ร่างอื่นไม่มีเลยเงี้ยวะเดี๋ยวเดี๋ยว มีแต่การ์ด standard ลองดูว่าเพิ่มตำแหน่งเหลืออีกสิบชิ้นเนี่ยจะได้หน้าต่ำหรือเปล่านะครับปุ๊บอ่าหน้าต่ำหนึ่งครั้งโอเคเหลืออีกหนึ่งครั้งครับปุ๊บให้เป็นสีเขียวเข้มสองสล็อตนะครับปุ๊บหน้าต่ำปุ๊บหน้าต่ำเฮ้ยเหลือห้าชิ้นครับปุ๊บเฮ้ยเผลอๆไม่ได้ว่ะเผลอๆไม่ได้ว่ะอ้าโอเค <laughs> ได้ได้จะหมดกันโอ้โหโอเคได้หน้าต่ำแล้วนะครับผมนี่เหมือนในรูปเลยเป๊ะเลยนะครับโอเคแล้วทีนี้การ์ดพิเศษผมหมดแล้วนะครับผมก็จะเหลือแพทริกดอกูด้านซ้ายนะครับผมฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็มีเบนจามินเซสโก้นะครับผมหน้าเป้าซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการ์ดพิเศษนะครับในในในทีมของเราใน ไอ ดี ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปซื้อการ์ด standard มาเล่นนะครับ เบนจามินเชสโก้ครับอ่ะคอนเซปต์เราของทีมนี้นะครับ line up นี้นะครับเราก็จะเป็นชุดปัจจุบันตาม Amorim เลยนะครับอ่ะซื้อคุณย่ามาด้วยนะครับเออเราก็จะอัพด้วยนะแพทริกดอกูครับสามดาวเองว่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเรียบร้อยใส่ไปเชสโก้ครับปึ๊บโอเคอัพไว้ด้วยล็อกไว้ด้วยนะครับเผื่อผมเอ่อเผื่อเผื่อเผลอผมเผลอไปลบนะครับผมเราจะสร้างทีมไปด้วยกันครับ <laughs> ตันเก้าสิบสามเองว่ะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเชสโก้ครับอัพไปเลย standard ก็อัพครับเก้าสิบหกโอเคนี่มันคือ line up เมื่อคืนนี้เลยครับสิบเอ็ดตัวจริงฮะเปรียบเทียบกันดูเป๊ะๆเลยฮะ Amorim ใช้แผนไหนแบบไหนซื้อตัวมาแบบไหนขายตัวไหนออกไปเราจะเล่นตามเขาเลยนะครับสำหรับ line up นี้นะครับอืม <laughs> และเราจะสร้างแมนยูชุดปัจจุบันนี้ให้คว้าแชมป์ไปด้วยกัน <laughs> น่าหมั่นไส้ซะเหลือเกินคว้าแชมป์อะไรครับพี่แน่นอนครับในเกมมันก็มีให้เล่นอยู่อ่ะถ้าเป็น line up ชุดนี้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะผมจะเน้นไปเล่นนี่เลยครับ My League นั่นเองนะครับนี่ต้องเล่น My League ฮะมันถึงจะเห็นว่าเออคว้าแชมป์หรือไม่คว้าแชมป์และคุณดูเด็เหมือนระบบมันสุ่มมันรู้ใจว่าสุ่มแมนยูมาใช่ไหมเนี่ยปึ๊บเข้าไปโอเคนี่แต้มเริ่มต้นงบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน point นะครับจุดเริ่มต้นสู่การเดินทางของการคว้าแชมป์ <laughs> แมนยูในชีวิตจริงอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ในเกมเราสนุกก็พอครับ <laughs> เจอเบอร์ลี่หรือว่าเฮ้ยมันเป็นมันเป็นตารางแข่งขันล้อตามชีวิตจริงเลยเปล่าวะเดี๋ยวดูสิเจอเบอร์ลี่เจอเบรนท์ฟอร์ดเจอบอร์นมัดเจออาร์เซนอลเจอเชลซีเฮ้ยใช่ไหมเกือบใช่เกือบใช่ว่ะโอเคแผนทีมชุดนี้ครับเอ้าไม่ใช่สิเปลี่ยน line up เราไม่เอา line up ตำนานดิไปไหนแล้วล่ะโอเค
A few moments later.
ต้องมาจัดใหม่นะครับผมเรียบร้อยครับอืมได้ชุดปัจจุบันแล้วนะครับเราจะใช้ชุดนี้นะครับผมเล่นโดยสวมบทบาทเป็น Amorim นะครับผมคือเราจะไม่เล่นเองนะฮะเราจะปล่อย เอ ไอ เล่นนะครับผมโดยปรับตรงนี้นะครับแล้วก็พาทีมสู่แชมป์ <laughs> ดูซิว่าจะทำได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูซิสักแมตช์หนึ่งนะครับแล้วก็เราจะเล่นแบบยากสุดเลยนะครับผมแบบตำนานไปเลย Legendary นะครับ Legend ไปเลยนะครับเจ็ดดาวไปเลยฮะไปเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันสแตนครับ
言わずと知れたフットボールの母国
Hello, everyone, and welcome to Old Trafford.
イング ランド。世界最高峰のこのリーグで勝者となるのは果たして どのクラ ブでしょうか。
And please welcome our lads to the field.
世界の注目を集める初戦です。マンチェスターユナイテッドのホーム、オールドトラッフォードでこのゲームは行われます。せんきゅうひゃくじゅうねんに開場、
ทั้งสองทีมก็เดินลงสู่สนามครับ
ひゃくねん以上にわたってクラブと共に栄光の歴史を歩ん
นัดแรกเจอเบอร์ลี่นะครับ
攻撃と守備のバランス感覚という部分は魅力ですよね。対人戦で負けない強さもありながら、
เอาไม่จ่ายอย่างนั้นล่ะบูโน่
積極的に攻撃参加もできますからね。特にクロスの質もいいですからね。
โอ้โห ยังปั้นเกมขึ้นไปไม่ได้เลยครับโดนบอทบุกตลอดโดนเบอร์ลี่บุกตลอด
攻守にわたっての活躍に期待ですよね。
แล้วโดนเลยป้าบายันดีโอ
いや先制。バーンリー。
โอ้ย
A few moments later.
เราจะสวมบทบาทเป็น Amorim เลยนะครับ Amorim ก็จะใช้แบบนี้นะครับนี่ <laughs> แบบนี้แบบนี้เออไป ตามมีตามเกิดไปครับ
いけるか。
さあシュートまでいけるか。
เฮ้ยโดนปะวะ
シュート。クリア。このピンチをなんとか脱します。
เอาละครับอามัดก่อนเปลี่ยนตัวออกครับขอตีเสมอก่อนเด้กระชากไปสวยดึงกลับมา
抜けてくる。
turn โอ้โหนึกว่าตัวเองเป็นโรนัลดินโญ่หรือวะ
マーカス・エドワーズ。
โอ้โห เอาละครับดักได้ไป
ブルーノ・フェルナンデス。ディアロ。
อามัดเทิร์นอีกแล้วครับ
積極的に足を入れてきます。
เสียบอลอีกแล้วมึงโอ้โห
残り時間少ないという状況ですが、
อามัดอีกแล้วครับอามัดอีกแล้วครับมาโรนัลดินโญ่ครับโยกสับอีกแล้วครับ
この展開はなかなか想像できなかったのではないでしょうか。
โยกสับอีกแล้วช็อตไปสวยมากครับอามัดครับโอ้โหกระชากไปทีนึง
しっかりと対策を練られてしまったという印象ですよね。
<laughs> ไปต่อ turn กลับมา
試合の中で修正できれ ば。
シュート。
double touch สัดสายโอ้โห
いや、今打つ前に一つフェイント入れてシュートコース開けましたよね。
โรนัลดินโญ่แห่ง เมืองแมนเชสเตอร์ครับ เออถ้า เอ ไอ เล่นมันจะมี เอ ไอ Playing Style อยู่นะทุกคนนะ นักเตะแต่ละการ์ดแต่ละคนมันจะมี เอ ไอ Playing Style อยู่นะ
両チーム同じタイミングで動いてきます。
อ่าครับตัวสำรองได้ลงมาในช่วง
バーンリー、もう無理にはいきません。
ท้ายเกม จะได้บอลกันหรือเปล่าจะโดนบอลกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าตัวสำรอง
セーフティーになってきましたよね。
จบเกมไปครับ <laughs> เปิดบ้าน
ここで笛です。いち対ゼロ。
โอ้โห
マンチェスターユナイテッド、期待の高まる開幕戦でしたが、
ด้วยความปราชัยฮะ นัดแรกของฤดูกาลครับ
勝ち点ゼロのスタートになりました。
แย่กว่าในชีวิตจริงอีกในชีวิตจริงยังชนะนะเบอร์ลี่อ่ะ
結局前半のゴールが決勝点。
แมตช์แรกผมเปิดสนามด้วยการแพ้ไปเลยโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าเป็น
北澤さん。
ไอ ดี นี้เนี่ยผมก็จะเล่นแบบนี้ไปถ้าเป็นทีมชุดนี้นะเออจะเล่น My League ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าจะมาดูความคืบหน้านะครับว่าตารางการแข่งขันนะครับผมจะอยู่ที่เท่าไหร่บ้างนะครับผมเออเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันตามทีมชุดนี้แหละตามมีตามเกิดเราจะไม่เอาตัวเก่งๆมาลงนะเราจะตามชุดปัจจุบันของ Amorim แล้วใช้แผนนี้เลยนะครับโอเคครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสามอีกครั้ง